ผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเทิดศักดิ์เตชะกิจขจร ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผมเรียกง่ายๆว่าเราเปลี่ยนการเขียนแบบจากที่เราเขียนเส้น เขียนเสา เขียนผนัง โดยที่ใช้การเขียนแบบเปลี่ยนจากมือเป็นคอมพิวเตอร์ก็จริง แต่เส้นสายที่เกิดขึ้นบนบนคอมพิวเตอร์นั้น มีข้อมูลเพียงแค่มิติเดียว คือเรื่องของระยะ พอเทคโนโลยีด้านดิจิทัลเนี่ยได้เข้ามาสู่วงการสถาปัตยกรรมด้วยการใช้ BIM แทน AutoCAD ทุกๆเส้นและจุดที่เกิดขึ้น มันจะถูกแฝงไปด้วยข้อมูล ทีนี้วิ่งมาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยสิ่งที่พัฒนาไปเร็วมากๆเลย คือ IoT device networking เทคโนโลยีด้านดิจิทัลของ field อื่นๆเนี่ยพุ่งขึ้นมาเร็วมาก ในขณะที่เราเพิ่งเริ่มเปลี่ยนจากการเขียนแบบโดยใช้มือเปลี่ยนมาเป็น AutoCAD แล้วเปลี่ยนมาใช้ BIM เราเพิ่งเริ่มมาเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว จากเดิมทีที่คนทางฝั่งออกแบบสถาปัตยกรรมเนี่ยไม่ค่อยรู้จักเรื่องของ ไอ ที ไม่ค่อยรู้จักเรื่องคอมพิวเตอร์ ไม่ค่อยรู้จัก IoT device อะไรเป็นอย่างไร ช่วงปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ยโดยตระหนักถึงการใช้งานอาคารเพื่อให้ตอบโจทย์ของ Digital Disruption เราจึงต้องทำการทดลอง ด้วยความคิดที่ว่าฝั่งที่พัฒนาด้าน ไอ ที เนี่ยเขาตั้งใจพัฒนา device หรือ IoT device ต่างๆ เหล่านี้ในมุมมองของการที่มองให้มันเป็น gadget หรือเครื่องมือใช้งานเท่านั้น แต่ในมุมของฝั่งผู้ที่ดูแลด้านการออกแบบสถาปัตยกรรม ดูแลด้านการก่อสร้าง และก็คำนึงถึงเรื่องการใช้งานอาคารภายหลังจากที่ก่อสร้างเสร็จเนี่ยคิดว่าเมื่อการเขียนแบบพัฒนาเป็นรูปแบบดิจิทัล สามสี่ มิติมากขึ้นกว่าในยุคที่ใช้ AutoCAD เราเข้าใจว่าจำเป็นที่เราต้องพูดออกไปให้กับคนในอุตสาหกรรมในสังคมเข้าใจว่าการพัฒนาเครื่องมือดิจิทัลและก็ใช้งานเครื่องมือดิจิทัลในฐานะที่เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้เพียงเดียวเนี่ยมันไม่ตอบศักยภาพในโลกของ Digital Disruption หมายความว่าถ้าคนทางฝั่งสถาปัตยกรรมศาสตร์ สามารถผนวกความเป็นดิจิทัลของ Space เข้ากับความเป็นดิจิทัลของอุปกรณ์เครื่องมือที่เรียกว่า IoT device เมื่อสักครู่นี้ได้ มันจะเพิ่มศักยภาพขึ้นไปอีก สิบ เท่า ร้อยเท่า พันเท่า จนเป็นที่มาสู่การทดลองในอาคารทดลอง ไม่ว่าจะเป็นห้องทดลองขนาดเล็ก หรือการทดลองในอาคารของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบางหลังที่มีห้องหรือชั้นที่มีขนาดพอที่จะเหมาะสำหรับการทดลองนี้ ช่วงนั้นทำให้เราเริ่มรู้จัก Cisco เราเริ่มรู้จัก MFEC เราเริ่มรู้จากภาคเอกชนที่เป็นบริษัทชั้นนำในเชิงอุตสาหกรรมดิจิทัล ถึงจะเป็นงานเล็กๆ แต่มันก็ทำให้เราได้เริ่มรู้แล้วว่าศักยภาพของสถาบันการศึกษาเองเพียงฝ่ายเดียวเนี่ยคงเป็นเรื่องยากที่จะตอบโจทย์เมื่อสักครู่นี้ที่พูดถึงเลยนำมาสู่การทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ Cisco ซึ่ง Cisco มาพร้อมกับ MFEC เพื่อที่จะตอบโจทย์การทดลองร่วมกันนี้ให้มีประสิทธิผลมากขึ้น
ในแง่ของการเรียนการสอนนะครับ ก็คือผมคิดว่ามันจะทำให้การเรียนการสอนเรื่องการออกแบบเนี่ยมัน relate กับประสบการณ์จริง สภาพแวดล้อมจริงมากขึ้น โดยที่มันก็จะมีข้อมูลมา back up อย่างสมมุติเราบอกว่าตอนนี้มันร้อนมากเลย แต่ก่อนเราก็อาจจะรู้แค่ว่าเนี่ยมันร้อนมากเลย แต่ว่าถ้าหลังจากมีระบบเนี้ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่าไอ้ร้อนมากเลยเนี่ยมันแปลว่ามันคืออุณหภูมิเท่าไหร่ ย้อนกลับไปว่าแล้วมันสัมพันธ์กับงานออกแบบยังไง มันก็คือว่าเวลาที่เราออกแบบมันก็มีเทคโนโลยีที่เป็น simulation ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าเราออกแบบมาปุ๊บเราลอง simulation ดูสิว่าไอ้ห้องที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ยเราวาดขึ้นมาเนี่ยมันจำลองดูแล้วว่าอุณหภูมิมันจะเป็นประมาณเท่าไหร่ แล้วเราต้องปรับแบบเราอีกไหม คือดิจิตอลมันก็มีการพัฒนาของมันมาเรื่อยๆ ซึ่ง simulation ก็เป็นก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะแล้วมันก็เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากในการตรวจวัดงานออกแบบ แต่ว่า digital twin เนี่ยเราพูดถึงหลังจากที่มันสร้างขึ้นมาแล้ว มันมีตัวตนขึ้นมาอยู่ในโลกของความจริงแล้ว เราจะต้องยึดโลกความจริงเป็นหลักเนาะ สมมุติว่าถ้าเกิดข้อมูลระหว่าง simulation กับข้อมูลจากโลกของความจริงเนี่ยมันไม่ตรงกัน เราจะเรียกว่าอะไรผิด เราก็ต้องเรียกว่า simulation มันไม่ตรงเนาะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ simulation เนี่ยมันไม่สามารถถูกตรวจวัดว่ามันคลาดเคลื่อนได้เท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่เคยวัดจริง ทีนี้พอมันมี digital twin มีการวัดจริงปุ๊บ มันก็มีข้อมูลส่วนนี้เอาไปย้อนกลับไปตรวจสอบ simulation ได้ แล้วก็ในแง่ของนักออกแบบอย่างที่บอกครับ ก็คือเราก็ยึดข้อมูลที่วัดจริงเนี่ยมาเป็นตัว evaluate งานเราได้
ในส่วนของ Digital Twin ของทาง MFEC ครับเรามองถึงการขยายนะครับไม่ได้ใช้ในเรื่องของแค่อาคารใดอาคารหนึ่ง อย่างที่บอกครับว่าเราใช้ให้เหมาะกับผู้ใช้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มอาคารขนาดใหญ่นะครับซึ่งประเทศเราตอนนี้ก็จะมีทั้งนิคมอุตสาหกรรมต่างๆนะครับหรือจะเป็นส่วนของอาคารสำนักงานใหญ่ๆอีกหลายที่ที่มันมีระบบซับซ้อนมากมาย ในปัจจุบันเนี่ยเรามีดูเรื่องของประสิทธิภาพของแค่ตึกแต่วันนี้เรากำลังขยายให้เขาสามารถดูในเรื่องของคนที่อยู่ในตึกนั้นเนี่ยเขามีการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น มีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้นภายใต้สิ่งแวดล้อมของอาคารยังไงได้บ้าง นั่นคือหัวใจที่เราต้องการทำครับ อาคารสมัยนี้เราไม่ได้มองแค่ความแข็งแรงของอาคาร หรือเทคโนโลยีของอาคารเพียงอย่างเดียวครับ เราสนใจในเรื่องของการที่ทำยังไงที่ให้อาคารน่ะมันเข้าใจในเรื่องของการใช้ชีวิตของคนที่อยู่ในอาคารด้วย ซึ่งทาง Cisco เองเนี่ยมีอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างครับที่ตอบโจทย์ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกเซ็นเซอร์ต่างๆ หรือในเรื่องของตัวที่เป็นเป็นกล้อง Analytics ต่าง ๆ พวกนี้ครับทำให้เราเรียนรู้ถึงพฤติกรรมต่างๆครับของคนที่ใช้ในอาคารต่างๆ พวกนี้ว่าเขามีการใช้ชีวิตในอาคารแบบไหน และอะไรทำให้เขาสามารถทำงานได้อย่างมีความสุขและสบายใจที่สุด ในแง่ของอาคารเนี่ยเราไม่ได้มองแค่ประสิทธิภาพของคนที่อยู่ในอาคาร หรือว่าในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆครับ สิ่งหนึ่งที่เราปฏิบัติด้วยก็คือในเรื่องของตัวตอบโจทย์ทางด้านของ sustainability อย่างหนึ่งที่เราสามารถวัดได้เลยก็คือการใช้พลังงานของตึกเนี่ยมันมีผลต่อในเรื่องของการ convert ค่าต่างๆ มาเป็นเรื่องของพวกค่าคาร์บอนยังไงได้บ้าง เพื่อให้เราได้รู้ว่าตึกนี้เนี่ยมีการใช้พลังงานที่มีการปล่อยมลพิษแค่ไหน แล้วเมื่อเราเรารู้ถึงข้อมูลต่างๆพวกนี้เราก็สามารถดูในเรื่องของข้อมูลและสามารถลดในเรื่องของการใช้พลังงาน เพื่อให้เราลดในเรื่องของตัวคาร์บอนได้อีกด้วย
ฮาร์ดแวร์ของ Cisco นะครับก็คือเป็นหัวใจหลักของโครงการนี้ในฝั่งของ Infrastructure เลยครับผมโดยตัว Network ของที่เราออกแบบมานะครับผมที่เป็น Core Network ก็จะมีตัว Catalyst Center นะครับผมที่เป็น Monitoring หลักนะครับผมที่เป็นในตัวของที่ทำ Centralized Management ของอุปกรณ์ที่เป็น Catalyst ทั้งโครงการนะครับผมทั้ง Core Switch ทั้ง Access Switch ทั้ง Access Point นะครับผมตรงนี้เราสามารถบริหารจัดการได้เลยนะครับด้วยความสามารถของตัวอุปกรณ์นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือเซนเซอร์นะครับผมที่อยู่ตามจุดต่างๆของอาคารนะครับผมในส่วนนี้เราก็จะเอาไว้เก็บข้อมูลที่เป็นของคาร์บอนไดออกไซด์เรื่องของคุณภาพอากาศ Air Quality นะครับเพื่อส่งข้อมูลไปยังแพลตฟอร์มต่อไปนะครับผมคุณสมบัติเด่นของฮาร์ดแวร์ Cisco นะครับจะเป็นเรื่องของ end to end solution นะครับผมที่มี innovation นะครับตัวของตัว Product Cisco เนี่ยจะมีเรื่องของตั้งแต่การรับข้อมูลจากเซนเซอร์นะครับผมการรับข้อมูลจากตัว User ที่มาจากฝั่ง Access นะครับผมทั้งหมดวิ่งบน Network ของ Cisco นะครับผมผ่านไปที่ตัวของตัว Core Switch ตัว Access Switch รวมไปถึง Cloud ของ Cisco เนี่ยมองเป็นภาพเดียวแบบ end to end นะครับผมที่เป็นระบบเหมือน Stream Based Network นะครับผมจะไม่มีเรื่องของการผิด compatibility หรือว่าเนี่ยจะเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานด้วยนะครับผมในส่วนนี้ด้วยประสบการณ์ของทางทีมงานนะครับทางทีมงานนะครับผมมีความเข้าใจในโซลูชันว่าจะต้องแก้ปัญหายังไง หรือว่าการที่จะต้อง dev ทั้งในการแก้ปัญหาการ customization หรือว่าการที่จะปิดเคส หรือในกรณีที่มี incident ต่างๆนะครับผมทางทีมก็สามารถปิดตรงนี้ได้เลยครับ